ตูมเอา
เออรอดได้ไงวะ
เออจะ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 
เออ
เออ เออ
โอ้โห
ว้าย
กูไม่รู้สึกถึงขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย checkpoint เอาลูกตายเลยอะ
โอ้ลงหลุมพอดีเลย เฮีย
ตกเลยเปลี่ยนเปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับเลย
กูเสกรถให้รถครอบครัว
ใครจะขับใคร
ขับเลย
ใครขับใครขับต่อ
ใครขับเป็นคนสอง อ่ะกูเอง
โอ้ยโอ้ย
อ่าอออยขับต่อ
เอ้ยที่นั่งคนขับอยู่ไหนวะ
ก็เมื่อกี้ไง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคบาส
บาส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 
โอ้ยโอ้ยกูกูค้างกูค้าง
เอาเยอะแล้วบ้านมีคนเขานั่งเต็มเลยบ้าน
มันไปด้วยบาส
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูค้างกูค้างมันมันจอเขามันจอเทาอ่ะ
เฮ้ยหนักหน้าได้ด้วยเออเกลียดกูเหี้ย
อ๋อเดียทักมา อ๋อ เดียเดียทักมาให้ส่งผลกับกูขนาดนี้เลย
อ่าพอออยออยเสร็จก็กูกูเสร็จก็บ้านวนเนี่ย
มาเลยมาเลยกูกูกูโอเค อันนี้ใครขับอ่ะ
กูกู
ออย
โอ้ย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 
โอ้โห
ไปเลยออยของเรา
ไม่ต้องห่วงกูเรียนการขับรถมาจากหนังหนังเรื่องดิฟ
มึงไม่เคยขับเองด้วยซ้
ขับรถโดยการ
ฟังเรื่องเลยเนาะ
ดับเบิลยู เอส ดี
หนังเรื่องดิฟ
ำโอ้ย โอ้ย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 หัวกู
มีการมีการ
โอ้ยดีดีนะไม่เจ็บเท่าไหร่
เฮ้ยเอ้ยมีมีกั้นที่กั้นมันไม่ให้ล่วง เดี๋ยวเล่นยากเกิน ไม่เอารถคันแรกมาบ้า ยาว
เดี๋ยว รถคันแรกเดี๋ยวไม่บันเทิง
ๆรถคันแรกก็ยาวๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันนั่นหนังใช่ไหม
รถคันแรกแม่งโครงไก่สกิดนิดเดียวแม่งไปทั้งคันเลย
โครงไก่
เฮ้ยทำนานเฮ้ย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 
อืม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 
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออดูคอมโบดิดูคอมโบ
โอ้โห โอ้โหเกือบตาย
ถึงกลาง
ล้อหายไปแล้วไอ้เหี้ย
เลือดแดงเลยเยี่ยม
อืม
โอ้
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่สีรถนะเลือดพวกกูผสมกันกลายเป็นสีรถ
เร็ว เออแม่ง
แม่งสีเหมือน
เร็วรีบ
แม่งเหมือนสีราชนาวีเลยประมาณ
รีบหนีเร็วเดี๋ยวทหารกัมพูชาตามมา
ดู checkpoint checkpoint
เออ
จอดจอดเปลี่ยนรถเลย
จะเป็นรถหรือว่าคันนี้ดีวะ เฮ้ยการระเบิดเต็มระเบิดเต็มเลยเหี้ยเต็ม
โอ้โห
เฮ้ยชุบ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 
เลย
ทำเสียไม่งั้นโดนอยู่ดี
เมื่อกี้ไม่
ทำไมรถไอ้เหี้ยนี่มันจะเอาหัวลงเดียวเลยวะเหี้ยอะไรวะ
มันดูรถดิล้อมันไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ยังขี่ได้อยู่เลยเหี้ย
แช่น้ำหน่อย ชนถังด้วย
เก้าห้าเต็มเต็มถังครับ
กูให้ระเบิด ไม่เป็นไรแล้วออยเลือดเลือดเรากำลังจะเต็มเว้ยออยโอเคแล้ว
โอเคดีออยโอเคดี
บาสสบาย
เอ้ยเหี้ยกลับระเบิดเต็มเลยโอ้โหไม่โดน
เฮ้ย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 อ้าว
โอ้โอ้โอ้
เกือบก็บอกกันแบบ
เออ
แบบกัมพูชาอ้าว
อ่าเรียบร้อยรถติดเลยอ่ะเรียบร้อย
เอ้ยรถติด
แก้ปัญหา เออออยครับ
ไอ้สีชมพู
เออโอ้รูดดากแล้วเฮ้ยรถรูดดาก
เฮ้ย
มันทำได้ไงวะน่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันทำได้ไงอ่ะ
มึงทำได้ไงอ่ะ เออ
โอ้ยหัวกู
โอ้โหเมื่อกี้กูแม่งไต่ถังเลย
วันหนึ่งปรับมุมปรับมุมกล้องก่อน
เออกลายเป็นรถ รถรถไล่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 
มันมันเป็นหัวขึ้น
ไม่เป็นไรมึงก็รู้ว่าเวลาออยมันมันกดปุ่ม ดับเบิลยู เอ ดี มันเป็นไง
ไปกดง่ายเว้ยออยระดับชำนาญแล้ว กระบอกเกียรติ ขาดตูส
โอ้ยเกือบรถถังอ่ะ
โอ้ยทางหลอกไอ้เหี้ยทางหลอกอยู่
เฮ้ยว้าย
พวกกูเป็นเลโก้เลย
น้ำเลยไม่อยากได้คันแรกเลยบัส
ไปไหน
เหี้ย
ไม่อยากได้เลยคันแรกเลย
เอ้ยกูนั่งบนกูนั่งบน
เหี้ยเป็นโค้ง เดี๋ยวเป็นโค้งไกลกู อ่าโดนไอ้เหี้ยนั่งอย่างนั้นได้ไงวะเนี่ย
กูเก่ง
เนี่ยได้เวลาแล้วไงยังไม่ทันไหล แบบง่ายๆอย่างเงี้ยใครจะมาตายวะ
เออ
มีเดียวเลย
ตายกันด้วยโอ้ยเหี้ยมึงอะไรนะ
ไปขับ นิวเคลียร์นิวเคลียร์
เฮ้ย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 
ใหญ่เลยเหี้ย
มึงขับดีๆนั่นไรอันกอนลิงไม่งั้นพวกเราตายหมด
เริ่มมาเลยอ่ะ
เมื่อกี้อะไรอันบักใหญ่เลย
เฮ้ยโดนทีแมประเบิดเลย
ตอนนี้กำลังเล่นแบบอะไรอยู่อ๋อเล่นแบบหลบระเบิด
เล่นแบบกัมพูชา
เล่นแบบคุณแชร์
น้องอย่าขับรถชนเด้
แสดง
เออ
บาสบาสแบบแบบแบบอาจารย์แสดง
อ้าวเรียบร้อย
คุณแสดง
แม่
อ้าวได้สีกูด้วยไงอ่าเรียบร้อยมากูเอง
อ่าเรียบร้อยตาบาดแล้ว
อันนี้กูจะนั่งที่เดิมกู
มันขับยังไงวะ
เฮ้ยกูยังไม่ได้นั่งเลย
นั่งไหนก็ได้มึง
อู
ไปทางไหนเนี่ย
ข้างหน้า
ข้างหน้า
บาสตรงเลยบาส
ข้างหน้า
เห็นเหวไหมนั่นแหละ
ข้างหน้า
ตรงเหวเลยบาส
โอเค คนไหนแล้วไอ้เหี้ยคนนอกอันตราย
แม่งลงที่เดียวกันเลยโอ้โห
ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหกระเด็นไปถึง checkpoint เลย
เหี้ย
เซียนเซียนเซียน
มาแล้วมาแล้ว
เซียน เซียนขับไอ้เหี้ย
เซียนเซียน
เสียลบระเบิด
จะรู้ระเบิด
แม่ง
เขาเรียกว่าใช้ระเบิดเป็นประโยชน์
แม่งเป็นไงสองปีที่ชายแดน โอ้
โอ้ยเอาไปแย่นะ
อย่าอย่าลงที่เดิมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงที่เดิมไอ้เหี้ย
เฮ้ยบุ๊กบุ๊กบุ๊ก
นี่สะพานอยู่ด้วยเดี๋ยวจะเหินไปเลย
สะพานเนี่ย
โอ้ยกูเลยมันจอมันสั่นใครเหยียบระเบิด โอ้
น้ำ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 
เนี่ยเอาไอ้จุดเกียร์ที่ติดกับไอ้เขต
โอ้
ขึ้นไงอะ
เออ ไม่เวลามีทางแก้
นี่อะไรอ่ะ โอ้ ก็ไม่เห็นระเบิด ว้า
โอเครถเราขับเองได้รถเราขับเองได้
ตายเลย
เขต
ตายเลย
เขตเมื่อกี้รถเรา autopilot มันขับเอง
ทำไมรถเราขับเองได้วะเมื่อกี้เอาหักคอเลย
หน้า
ค่อนข้างปลอดภัยนะตรงเนี้ยไม่มีอะไรอันตรายเลย
ซูมออกมาซูมออกมาข้างนอกแล้วดูแล้วดูรถข้างหน้ากูนึกว่าไอ้ไอ้
อี
ที่กันลมมันหายไปแล้วหลังคาหายไปแล้วนะ
แล้วแฟชั่นน้อยเนี่ยยุคยุคไหนแล้ว
แฟชั่นคมคือการรถติดป้าย
ว้าย
โอเคดี
เราไม่พ้นเราไม่พ้น
ไม่รู้สึกถึงแขนแล้ว
แขกฉันอยู่ไหน
เจอรี่เอ้า
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
A few moments later.
ไปเขตแล้วเอาเหล้าไปส่งกันเขต
โอ้ โอ้ รถแรงรถแรง <laughs> นี่รถแรง
กูได้ยินเสียงกรอบ
อะไรกินอยู่เลย
โอ้ยโชว์เคสแล้วเยอะหน้ารถโชว์เคสแล้ว
โชว์โชว์เครื่องโชว์เครื่อง
แรงอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ที่รถรถสมัยก่อนใบพัดงี้เลย
อะไรกูสามารถ unlock อะไรได้
อันละห้าบาท
โอ้ยลดราคาล้านหนึ่ง ออนไลน์
โอ้
เออโอ้ย
โอ้โหอะไรแดงๆกลางนะ เออมึงจะหายไปหามันทำไมล่ะ
<laughs>
ว้า
โอ้โห
โอ้ตีลังกา
โอ้ จะเปิดไฟ
สภาพรถแม่งโคตรเละ
เละเละกว่ารถกว่าคนเลย เออเออ
นี่เฮียอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โห คนขับไปแล้วเฮียโอ้โห ไอ้เหี้ย คนปั่น คนขับไปก่อนเลย
คนขับตายก่อนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้น้องเปิดประตูพี่ทำไมน้อง
โดนทีโดนทีขึ้นเปลี่ยน
เปิดประตูเสร็จขึ้นหลังไอ้เหี้ย
คนขับตายก่อนเลยจริง
คนขับไปแล้วกูมองหน้าเลย
โอ้ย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 
กูเอาไงต่อ
มองหน้า
ทำไงต่อกับชีวิตดีวะเนี่ย
มองหน้ากันไอ้เหี้ยก็ขับไปก่อน
โอ้ยรถติด
เฮ้ย
จะไม่ติดนะก็ถนนถนนก็โล่งอยู่
จะหลุดแล้ว หลุดแล้วบ้าน มึงดูข้างมึงดูหลังมึงดิไอ้เหี้ย
ดูที่ปั่นแห้งเลยนะ
ที่ปั่นแห้ง
เออเออ
ว้าย
เอ้ยรอดได้ไงอ่ะ
ไอ้โอ้ย ไอ้โอ้ยทำอะไรสักอย่างโอ้ย
เออรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
โดน กูเสียวมากเลย
เจ๋งมากเลยเจ้านาย
โอ้โหเช็คพอยต์ไม่ให้เข้าดีๆด้วย
กลับมาจะไปกระแทกตัวนั้นทำไมอ่ะ
พี่นึกว่าไปที่เหิน
เหมือนที่เหินอะ คืออยู่โหลดเสาขึ้นมา
อ้าวแล้วโอ้โห
เออเลือกอะไรเนาะประตูไหนประตูนี่ประตูหน้าประตูหลัง
เละเหมือนกัน
โอ้
โอ้
โอ้ยกูเสียวมากเลยโอ้ยกูเสียวมากเลยอยู่กับบาไก่มุกเนี่ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
มึงจะบ่นว่ากูดูเลือดกูดิ
ล้อดูล้อล้อล้อไปแล้ว
เอ้ยเ
น้ำน้ำมันทำให้รถมันไปไม่ได้อะบาสเมื่อกี้
เฮ้ย
เย็นหนังจัด
ปั่นแห้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออปลอดภัยแล้วแล้วปลอดภัยแล้ว
หมดแล้ว
เอ้ ง่ายว่ะ
เออเออแมป
โอ้โหโอ้โห
ถ้าแมปไม่มีกำแพงล่องหนกั้นนะเราตกไปเลยก็ได้
ไอ้ตกไปหลายรอบเลย
ตกไปนานแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยมันคือที่เหินแน่เลยที่ตรงเนี้ย
เหี้ยเหี้ยเครื่องปั่นนี่เครื่องปั่นนี่
เยอะ เยอะ เฮ้ยโอ้
อุ้ยรอดรอดได้ไง
ย โอ้ ยโอ้ยอู
อู้ มันก็
้
เร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
หัวโล้นกันเลย
มันจะไป
รถยังขับอยู่ไอ้รถมีสิง
มันจะไปยังไง
เรียบร้อย